你长做好势甜的呢。
อันนี้อ่ะ 你家会食？
我真正共你食。
啊，食一吗？
哎呀，我若喙焦食彼皮偌好食。
按呢啊，彼结啊。
结啊，甜的。
哦，甜哦。毋是酸哦。
不是，那皮是甜的。
啊，一欉偌济啊？
哎，人花。
哎呀。
哦，甜的。
甜哦。
甜的，你皮食皮，你食皮。
我食食看觅。
莫共食食彼黄的。
黄的啊。
籽莫食。
呀。
我拢按呢用起来。
哎，这คอนเทนต์ก็อยู่สูงโพด มาสิเอาถึงคอนเทนต์ก็ได้ โอ้ย คอนเทนต์สูงกะด้อ ทั้งงามทั้งเสียดาย บัดนี้คอนเทนต์ ป๊าดโธ่ คอนเทนต์นั่นน่ะ แฮงอยู่สูง แฮงอยู่ไกล อยู่ไกลชุมชนพร้อม เสียดาย นี่แหม คอนเทนต์ขี้เหล็กขี้เหล็กนี่แหม ปะโธ่ คอนเทนต์แหม มาสูงแท้ ได้สิเอาได้คอนเทนต์นี่แหม โอ้ย ป๊าดโธ่ พี่น้อง คอนเทนต์ก็คือหลายแท้พี่น้อง ผู้ใดหาบ่ได้คอนเทนต์มันหลายแท้พี่น้อง ป๊าดโธ่ ฝนตกมาคอนเทนต์บ่อึด อันใดก็เป็นคอนเทนต์เบิดล่ะพี่น้อง คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะ อันนี้คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย พี่น้อง คอนเทนต์กินได้พี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะเด้อ ตาเหลียวเบิ่งแต่นั้นจักกล้องจะไปทางใดเด้อ ป๊าดโธ่พี่น้อง ได้หลายกำแล้วไหม คอนเทนต์กินได้ไหมพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง เออ โธ่พี่น้อง คอนเทนต์กินได้ไหมพี่น้อง พี่น้อง คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะ หาคอนเทนต์และหาอยู่หากินนั่นนะ คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะ คอนเทนต์ที่กินได้นะ เห็ดมีสรรพคุณทางยานะคะ เออ โอ้ย ต้นนี้ได้ คันคือต้นนี้ทุกอันนี้ก็ โอ้ย แค่สามสี่กำพี่น้อง หาผักหรือมาหาคอนเทนต์พี่น้อง มาเบิ่งเอา ได้หยังก็เอาแล้วเนี่ย ได้ทั้งผักได้ทั้งคอนเทนต์นั่นแหล้ว เออ มาหาคอนเทนต์ก็เอา มาหาผักก็เอาค่ะ โอเคค่ะ สวยค่ะ แล้วมันก็เอาบ่ได้แล้ว เอาแต่ต่ำๆ แล้ว มันสูงแล้วมันก็เอาบ่ได้แล้วค่ะ มันสูง เอาต่ำๆ นี่แหละค่ะ มา ผู้ใดอยากก็มา ถ้าอยากก็แวะมา แต่ว่าช่วงที่คนบ่มาพ้อซื่อเด้น่ะ พายุออกใหม่ๆ ซั่นๆ ถ้าจะมาเนี่ยมันจะบ่ได้เด้ มื้อนี้ว่าถือว่าหมานเด้มื้อนี้ เออ มื้อนี้ถือว่าหมานเด้มื้อนี้ เออ หมานเด้ ปะทือพี่น้อง ปะทือ ปะทือพี่น้อง งามเด้อพี่น้อง มางามแท้พี่น้อง เออ เถอะพี่ทือ ปะทือ ปะทือ บ่ย้านให้แมงบ่งวันนี้เลย คันเห็นหลายๆ บ่ย้านให้แมงบ่งวันนี้เลยนี่ เออ งาม สวยขยี้ใจ <laughs> ไว้ขยี้ใจแล้วมันงามแท้ไหนงามอีหลีฮะ มาหาคอนเทนต์มาหาคอนเทนต์ แต่ว่าก็อยากกินน้ำนะว่าได้คอนเทนต์น้ำได้กินน้ำ ยิงมือปืนตัวเดียวได้ ยิงปืนตัวเดียวได้นกหลายตัว ระวังต้องระวังให้ดีต้องระวังเออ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  เออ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 